สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับด้วยลูกกลิ้งนะครับ เริ่มแรกกันเลยนะครับ ก็ต้องทำการ เล่นลูกกลิ้งตามปกติครับเพราะผมทำการวอร์มเรียบร้อยแล้วครับ เซตแรกผมจะทำสักประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยท่าพุ่งหลังครับ ก็เหมือนเดิมครับ ลงผมจะหายใจเข้าขึ้นผมจะหายใจออกครับ ประมาณนี้ ถามว่าเล่นกล้ามท้องได้เลยครับ ก็ได้ทุกส่วนของร่างกายครับ แกนกลางลำตัวกล้ามท้อง ที่สำคัญเราต้องทำให้สม่ำเสมอครับ จะมากจะน้อยก็ขอให้ทำครับการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ช่วงนี้ฝนตก เดี๋ยวเช้าเช้ามาตื่นเช้ามาไม่สบายครับ ผมก็รู้สึกว่าเจ็บคอแล้ว นี่ก็เป็นท่าพุ่งหลังครับ ผมจะ ลงไม่สุดมากครับ แล้วก็ตอนลงผมจะเขย่งปลายเท้า ถามว่าท่านี้ช่วยได้ ได้มั่งก็ช่วยการเผาผลาญไขมันได้ดีมากครับ ที่สำคัญเราต้องทำให้สม่ำเสมอครับ ทำเป็นกิจวัตรประจำวันยิ่งดีครับ แล้วก็มาทำการวอร์มครับ ระหว่างที่พักเหนื่อยนะครับ ผมจะทำการวอร์ม วอร์มท่านี้ก็ช่วยลด ไขมันหน้าท้องได้นะครับ แล้วก็ก็เป็นการบริหาร กล้ามหน้าอกก็ได้ครับ แล้วก็ลด การบาดเจ็บของหัวไหล่ บริหารปอดครับ ให้ ปอดเรามีสุขภาพที่แข็งแรงครับ นี่ก็เหมือนเดิมครับ ทำวนเหมือนเดิมครับ ก็ขึ้นสุดลงสุดครับ เอาเท่าที่ไหวครับ หลังๆมาผมก็จะเป็นสักประมาณ ห้า ครั้ง หรือไม่ก็ เจ็ด ครั้งประมาณนี้ครับ จะทำวนไปประมาณนี้ พอเซตแรกเราทำถือว่าเราทำเยอะแล้ว เราเริ่มเหนื่อยแล้ว ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยครับ เราอาศัยว่าสม่ำเสมอ แล้วก็ต่อมาก็เป็นท่าเดิมครับ ท่าพุ่งหลัง ผมก็จะขยับมาเป็นประมาณ สัก ห้าครั้ง เจ็ดครั้งครับ จะทำประมาณนี้ ทำวนไปเรื่อยครับ แล้วก็จะกลับมาวอร์มเหมือนเดิมครับ ขณะที่พากย์เสียงใส่ตอนนี้ก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ผมจะถ่ายคลิปไว้ แล้วก็ จะมาพากย์เสียงใส่ทีหลังครับ เพราะถ้าเราถ่ายคลิปไปพากย์เสียงใส่ไป ไม่ไม่สะดวกครับ เพราะผมทำคลิปคนเดียวถ่ายคนเดียว นี่ก็เหมือนเดิมครับ กลับมาวอร์มเหมือนเดิม ถามว่าออกกำลังกายเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ แต่ถ้าเราออกเสร็จแล้วเราไปอาบน้ำจะทำให้ร่างกายเราสดชื่นมากครับ ผมจะออกกำลังกายไม่เกินนี้ครับ วันละสามนาทีสี่นาที ถ้ามีเวลาเยอะๆผมจะออกอย่างต่ำก็ต้องมีสักสิบห้านาทีขึ้นไปครับ หรือไม่ก็สามสิบนาที ตามสภาพครับ เพราะทุกวันนี้อายุผมก็เริ่มเยอะแล้ว ปีนี้ก็สี่สิบห้าแล้วครับปีนี้ ก็อีกไม่กี่ปีก็จะห้าสิบแล้ว เราออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ ตอนที่เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นการออกกำลังกายครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเจ็บไข้ได้ป่วย นั่นคือการกายภาพบำบัดครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ เผาผลาญไขมันได้ดีมากครับ ท่านี้ ผมชอบมาก ถามว่าเหนื่อยไหมท่านี้ เหนื่อยมากครับ เหนื่อยสุดๆ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ระหว่างที่เราพักเหนื่อย ก็เราจะอยู่เฉยครับ ต้องหาอะไรทำ ไม่ก็บริหารร่างกาย เป็นการพักผ่อน เป็นการยืดเหยียดร่างกายไปในตัว ไว้พบกันใหม่นะครับผมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ